สวัสดีค่ะพบกับนีโอขอรับ เยอะนะคะวันนี้เราจะมาปลูกไอ้ต้น
อันนั้นนะคะที่เรากินแล้วก็เป็นอินเดอร์แมวนะคะ
โอเค นะครับเข้าไปเลย แขกรับเชิญเหมือนเดิมครับน้องนีน่า สุพิตามนักนานีนี่ครับต้นนี้แหละ
โหสลามเพียบ
ดูจากนี้แล้ว ว่าสลามโอ้สลามน่าจะเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับ
ระวังสลามนะพี่โอ
ยิง
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวขอ
วิธีการปลูกนะครับคือ เรามีนี่อยู่แล้วก็เอา ไอ้ทรายอย่างนี้ที่เราไปขุดนะครับ แล้วก็ขุดหลุม แล้วก็ วางทรายอย่างนี้เลย ขุดแล้วก็วาง
เพื่อ
กระจายกระจายไปทั่วๆเลยครับ พอเสร็จแล้วครับแล้วก็เอาเนี้ยวางเลย นี่ครับ แล้วมันก็จะเจริญเติบโตนะครับ นี่ ประมาณแบบนี้นะ กระจายกระจายกัน แล้วต่อไปต่อไปมันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนสวนสวรรค์อะ
อันนี้ก็เป็นสวนสวรรค์ของเราเองนะคะ มันมีสไลเดอร์ มันมีสวนน้ำด้วยเนาะ ว้า
โอเคอย่างนี้เลย
ย
มันโตไหมอ่ะ น่าจะโตนะ แปะไม่ได้ <laughs> กระจายไปทั่วๆแล้วกัน
อีแกะ เดี๋ยวนี้น่าขอไปทุบแตงโมกินก่อนนะคะนี่น่าหิวมากเลยค่ะ
อย่างนี้
สนับสนุนโดยน้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนแหล่งพบพระ
เย่ได้แล้ว พี่เอ เธอมีอันนั้นไหมโอ้โหของเต็ม ของเต็ม อ้าวพี่อยู่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปบินแล้วนะ
อันนี้เราทำเซเว่นยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ก็ช่างเซเว่นดิ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ เดี๋ยวค่อยมาสร้างใหม่ นี่ปีต้นอะไรปลูกมาก็ดีนะ ที่เหลือแล้วก็รอให้มันโตนะครับ เราขอกอตอนมันที่มันโตแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้มันก็มืดแล้วเดี๋ยวผมไป นอนก่อน แล้วตอนเช้ามาดูกัน โอ้โห ทีเปื่อย อ้าว
แล้วก็ข้าง โถสลามไปฆ่าสลามกัน
โอเคครับ เราไปดูกัน
ไปฆ่าสลาม
ว่าตอนนี้ครับ เป็นไงบ้าง โตหรือยัง
อ่า
โอ้โหมันโตแล้ว
ไหนอ่ะ
ว้าว อ้าวทำไมนี่มันไม่โตแล้วเนี่ย
ว้าว
ขาดสารอาหาร ว้า
อุ้ยซอมบี้
ว โอ้ยซอมบี้ด้วย
ซอมบี้บ้า
อันนี้ก็ยังไม่โตหมายความว่า โอ้ยอันนี้โตแล้ว โอ้โห
เย้ได้เกาะแบบฟรีๆมา
บางอันก็โตบางอันก็ไม่โตนะครับ
โห skeleton มันโคตรฉลาดเลย โอ้ย อ้า โอ้ย
โอเคครับ หน้านี่หน้าเป็นหมวดอะไร
หมดมีชีวิตเลย
เดี๋ยวก็มีชีวิตนะ โอเคบินไปแล้ว ลูกเกิดอะไรขึ้น
ซอมบี้มันมากัดหนู
อยู่ไหน
skeleton ด้วย
ใครบังอาจมา เออ
เอื้อ
ตาย โห ลูกเก็บอะไรไว้เนี่ย
เก็บของสมบัติไว้ค่ะพ่อ
นี่มันสวรรค์อะไรเนี่ย มะดาม มะ
เอื้อเอื้อ
ดาม
เอื้อ ติดบั๊กติดบั๊ก
เอาไปละ อยู่ไหนล่ะ ออกมาจากบ้านได้แล้ว
ซอมบี้
ฮะ
ซอมบี้
อยู่ไหน
นู่น
ไม่เป็นไร
ไฟเหลือง
ไปแล้วนะ
สลาม
นี่มันโตแล้วด้วย
สลามสลาม
แล้วลีน่ายังเก็บของไม่หมดเลยนะ
หมดแล้ว
นู่นข้างหลังอ่ะ อ้าว เรา
อ้าวของเต็ม ส่วนเสียง
โอ้โห ต้องกางปีกบินโฉบลงมาอีกแล้วใช่ไหม ไอเทม เรื่องนี้ ของ น่าโอ้ย ต้องบินไปแล้ว เข้าบ้าน
เอื้อพ่อตาย
ถึงบ้านพอดีเลย
พ่อต้องไป
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เราจะ ได้ยินเสียงสละอ้อ พ่อไปเก็บของเลย
ไม่มีของ ของเก็บมาหมดแล้ว
เอาเหรอ พ่อกินข้าวก่อนนะ งำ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 
เอา Ender Pearl มาเก็บที่นี่เลย
พ่อไปเก็บ Ender Pearl ให้หนูหน่อย
ไม่
ไปเก็บ Ender Pearl เอาไว้อ๋อหนูมี Ender Pearl อยู่กับพ่อ
เอ้ยครับเห็นการเจริญเติบโตของมันนะครับ วันเดียวมันก็ แบบขึ้นเร็วอยู่นะครับนี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เก็บของก่อนดีกว่า เอ๊ะเก็บหมดสักที โอเค บ๊ายบายครับ